เฮ้ยลุงขอโค้กแก้วหนึ่ง เร็วๆ คือพี่ต้องช่วยคุยว่าแบบว่าเนี่ยลุงครับเอาน้ำให้เพื่อนผมหน่อยอะไรเงี้ยแบบคุยมันมาไกลแบบเดินทางมาเหนื่อยมันต้องการแบบ คือน้ำอ่ะเข้าใจปะอย่างเงี้ย เข้าปาก น้ำเนี่ยน้ำบอกลุงให้หน่อยว่าจะเอาโค้กลุง <coughs> ลุง คือลุงครับ เนี่ย น้ำหน่อยไอสัตว์ลุงครับ ขอกินน้ำหน่อย <coughs> ลุงให้น้ำ
อะไรคืออะไร คืออะไร
เนี่ยทำท่าไงเขาจะได้รู้ว่าแบบ ว่าจะกินน้ำอ่ะเขาจะได้รู้ว่ากินน้ำทำนี้
อ๋อ
ฉันไม่เชื่อ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวกับลุงละ
เด็กอย่างเธอหรอก
เอาไหมลุงฮะ
ไม่ไหวกันแล้ว
ทุกคนต่างเป็นแกง
เอามึงทำท่าแบบเขย่าขวดเกลือใส่หน้าตัวเองหน่อย เออ เออเออนั่นแหละเขย่าใส่หน้าตัวเอง
ทำไม
อ๋อไม่มีอะไรเอาทำต่อดิทำต่อดิ เขย่าขวดเกลือใส่หน้าตัวเอง สองข้างเลยสองข้าง สองข้างเลยสองข้างเลย
ทำไม
ไอชักจบ ชีส
ลุกนั่งลุกนั่ง เออออกกำลังกายด้วยนะ ปูดิบอีปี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 เกือบตาย นะ ปูนิบอีปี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 